เอาอีกไหมเอาอีกไหมแล้วทีนี้กูไปล่อเสียมสปอร์ตไอ้กูขอยืมหน้ามึงหน่อยนะเว้ยเวลานั้นกูไม่ได้พูดต่อนะนะที่กูพิมพ์ลงไปแต่เฉพาะคนตะกอนละครนะเว้ยเฉพาะคนนี้เข้าใจกูเนี่ยคนเข้าใจกูนะหรือเวลาเมียกูไปนี่เอาในแย่เอาไปเลยไปเลยไปเลยตะซากอ่ายอย่างนัยิบไปเลยได้ ถ้าเรามาม่อยรซื้อใคไหมครับถ้าคนข้าใจนี่สกลนครนะ้สกลน,นกกรครองเดียวเนี้ยจำไม่ได้เฮ้ยยิ้มหน้าเลยนะเว้ยบางคนครับบางเจ้าครับใส่เสื้อในให้แม่ถ่ายให้ส่งไปให้ต่างชาติแล้วส่งเข้ามาให้ดูแล้วบอกว่าจําได้ไหมเรามาทําแบบนี้ ทแบบนี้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 อันนี้สมมุติว่าเป็นหน้าจอนะนะนะหน้าจอโทรศัพท์หรือเครื่องโนต้ตบุ๊กนะจํำไว้นะครับนะกูเคยชักชวนคนที่ถ่ายแบบโป๊ะบางคนใช้หน้าจริงด้วยซ้ำไปนะประเภทญี่ปุ่นนะเฮ้ยเฮ้เมอเขอาไม่ยู่ประเทศไทยกูทิมระเบิดแล้วลูกที่สาม จนได้ขึ้นศาลโลกหด้หาทั้งเพียเด้คำพิพากษาจะเฝ้าทิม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 มันได้อะไรบมางเนี่ยใครจะไม่หลักล่ะเด้อเด้อเด้อจะเฝ้าเฮ็ดกูบอกเด้อ